นี่สถานีรถไฟนะคะ หัวหินนะคะ ไม่วนไปตรงนู้นเลยไปตรงนี้ เข้ามาในเมืองนะคะ ไป บรรยากาศวิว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  นะคะ ว้าว ทะเลอุ้ย เป็นไงเป็นไงชอบไหมชอบไหม มันดำเลยเนี่ยมันได้แป๊บเดียวดำแล้ว <laughs> อ่า เนาะ อ่าก็มีมาเดินทะเลด้วยนะคะ อือฮึ ออกจากการไลฟ์สดแล้วก็มาเดินทะเลต่อเลย นะทะเลแถวหัวหิน อ่าจะถ่ายน้องเมย์ให้ดูด้วยนะคะอ่า ไหนอะ นี่นี่นะคะอ่าที่สอนอดูน้องเมย์ได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะ นี่นี่ นี่ อ่า อ้าวแล้วมาถ่ายเดินชายทะเลนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มาเดินชายทะเลนะคะ เออดูทะเลวิวสวยๆนะคะ จืด อ่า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 นี่ก็ ร้าน อาหารนะคะ นี่พาหลานมาเที่ยว
โน่นไปยืนชะเง้อมองอะไรแม่
พาลูกหลานมาเที่ยวนะคะ อ่า นี่นี่นี่อุ้ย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  เอ้ยโน่น อ่า แล้ว นะ โน่น อยู่ตรงข้ามกับลากาซิต้าเลยนะคะโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ นี่มีม้ามาด้วยนะคะมีม้ามาด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอ้ โอ้เป็นไงคะนี่เป็นไงคะ โอ้ เป็นไงคะเป็นไงคะนั่น เดี๋ยวบ๊ายบาย มีม้ามาเดินให้เราดูด้วยนะคะ โอ้น่ารัก เออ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  เออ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  ฝากด้วยนะคะ นอนอุ้ยอุ้ยมีตัว นะคะเห็นไหมเห็นไหมตัวหนอนตัวหนอนตัวกล้วยด้วยนะคะ มาไม่เป็นไรเลยดำเสร็จแล้วนะคะเออโน่นโน่นโน่นทะเลของเรา นั่น โน่นนะคะโน่นลูกหลานอยู่โน่นนะคะ อ่าพาลูกหลานมาเที่ยวทะเลนะคะ ทะเลสวยอากาศดีมากเลยนะคะไม่ร้อนมากด้วยนะคะ อือฮึ เราจะได้เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ เอ๊ะ <laughs> อยาก เอ้ยเอ้ยเอ้ยน่าน่าเอ้ย เอ้ย เฮ้ย